สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Rift for L หรือเปล่า Rift ช่างแม่งเถอะ แมปแนวนี้นะมันเป็นแมปคล้ายๆกับ เกม Fortnite นั่นเองนะมันก๊อปปี้ออกมาเลยนะ คล้ายๆกันดี ก็ ไหนๆก็ไม่มีแบบไหนจะเล่นแล้วนะแบบวันพีซก็ยังงั้นๆอยู่เลยนะยังงอกง่อยอยู่เลยนะ <laughs> โอเคนะอันนี้ก็มีหลายแบบอ่ะอาจจะ ทำไมเดี๋ยวนี้มีแบบทีมอย่างเดียวแล้วเหรอ มีแต่ทีมสี่เหรอ เอ้แปลกไงเดี๋ยวนี้เป็นทีมสี่แล้วเหรอ ทำไมผม จั่วได้เซิร์ฟคนน้อยยังเลย ก็ว่าอยู่ทำไมมีแต่ทีมสี่ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเปลี่ยน แมปก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนห้องก่อนเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน เปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งแหละโอเคคนเยอะขึ้นแล้ว แล้วมันก็ยังเหมือนเดิมแสดงว่ามัน เอาออกนะจริงๆมันจะมีทีม4ทีม2ทีม1แล้วก็มี deathmatch แล้วก็มี โหมดอะไรก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ โหมด4ทีมมั้ง ก็ในเมื่อ เกมมันเอาออกไปแล้วก็ช่างแม่งเล่นทีม4ก็ได้วะ โอเค ใครมาเชิญกูเข้าทีมไหนดูดิ ช่างแม่ง ช่างมันดีกว่าเราเล่นแบบสุ่มแรนดอมไปเลยเราเผลอไปกดรับทีมมันนะลืมไปเลยอ๋อใช่ก็ว่าทำไมเสียงเกมไม่มี โอเคได้ยินกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ลืมความจำค่อนข้างสั้นหน่อย <laughs> อายุเยอะแล้วนะ ช่วงนี้ ถอดเสียบเข้าเสียบออกบ่อยก็งี้แหละฮาร์ดดิสก์นะ ทางที่ดีนะไม่ต้องเสียบบ่อยไม่ต้องถอดบ่อยพูดให้ถูก เวลาฮาร์ดดิสก์ถอดบ่อยๆมันจะลำบากนะครับ <laughs> สำรองมีแหละแต่ขี้เกียจเปลี่ยนก็ปล่อยให้มันพังไปเป็นลูกๆแล้วกันพังไปเมื่อไหร่แล้วค่อยเปลี่ยน อุ้ยแหลกอะไรวะ อ๋อใช่ไอแมปนั้นนะพอดีว่า วิธีแก้มีนะแต่ เดี๋ยวค่อยทำทีหลังนะพอดีว่าช่วงนี้ ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เดี๋ยวสอนแก้ทีหลังนะสอนวิธีทำทีหลัง มาลงกันไว้วะ นี่เรามีทีมไหมเนี่ย ช่างแม่งทีมมีแต่ไม่สนเว้ยโซโล่ดีกว่า มีทีมก็เหมือนไม่มีจำเอาไว้เกมแนวๆเนี้ย แม่งเฮ้ยมันถึงพื้นก่อนเอ้ยทางนู้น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  ถึงก่อนก็ไม่ใช่ว่าจะชนะเสมอไปนี่หว่าจริงไหม จริงไหมคุณผู้ชม ตอบสิจริงไหม <laughs> คุยกับใครเนี่ยกู นั่งอยู่คนเดียว ถ้ามีคนตอบมานี่ ผวาเลยนะ เอ๊ะ อะไรวะ อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ แท่นกระโดด วางทำไมเนี่ย กดแท็บนะ เพื่อ จัดเรียงให้เรียบร้อย กระสุนมี เฮ้ย นี่มันยา energy นี่หว่า เฮ้ย ปืนกลสักหน่อยเถอะ จัดของดีๆ พยายามอย่าจัดของให้เราเสียเปรียบ เกมนี้ใครจัดของเป็นนี่ถือว่าได้เปรียบมากเลยนะ เมื่อกี้นี่มันลงกับเราไม่ใช่เหรอ มันไปอยู่ไหนของมันน่ะ จริงๆถ้ากระสุนที่เราใช้นับ เราแค่เดินเข้าไปเฉยมันก็หยิบให้เราแล้วนะ ระยะประชิดใช้ลูกซองนี่แหละดีสุดแล้ว เล่นเหลี่ยม เหลี่ยม สอนเล่นมุม สอนเล่นมุม แม่งเอ้ย ลูกซองส้นตีนนี่แม่งยิงช้าจังวะ โอ้โห ลูกซองอะไรวะ คุณภาพนี่เกรดต่ำให้ชัด ปืนเราน้อย ปืนเราน้อยไม่พอ ลูกซองกันปั๊มช้าเหลือเกิน skill ไม่มีเหรอ ฮะ ไม่ใช่สกรรมที่ต้องใช้ skill ที่ต้องมานั่งขึ้นลำทุกรอบ โถเอ้ย เสียดาย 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 สักกระบ๊วยเหลือเกิน แต่ละอย่างทำไมให้กูดีเหลือเกิน ปกติผมจะเล่นโซโล่นะ โซโล่มันจะเล่นง่ายกว่าสำหรับผมนะ ผมไม่ค่อยชอบเล่นทีมเท่าไหร่ ก็ดูดิเล่นทีมกูเจออย่างงี้เนี่ย กูอยากเล่นอยู่หรอกมั้ง เอา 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 เก้า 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 เอา เอา ระเบิด ระเบิด เอา เอา การ์ดจอกูระเบิด <laughs> เกมเหลี่ยมๆมึงอย่าเพิ่งระเบิดดิ ใจเย็นๆ นี่ระเบิดตรงเกมสี่เหลี่ยมเนี่ยนะ กูไม่ได้เล่นสกรรมเฮ้ยใจเย็น โถ่เอ้ย ถ้าเล่นสกรรมกับเดซีและการ์ดจอระเบิดยังพอว่าไปอย่าง ให้ตายสิ โถ่เอ้ย เอ้ามันมีเครื่องบินโดดร่ม2ลำวะ คิดว่ามีลำเดียวเนี่ย อ่ะ ไปกับทีมมันมั่ง เครื่องบินโดดร่ม2ลำ เอา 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 เอาแล้วกระตุกอย่างงี้ โคตรเสียเปรียบเลยอะ คนเดินถึงพื้นหมดแล้ว ตาย ตาย ตายแล้วกูตาย ตายยังเขียด นิ่ง ทำไมคนอื่นมันลงไวกว่าเราลงอีกวะ คิดไปเองไหมเนี่ยไอ้ห่า ก็ไม่นี่หว่า เปิดมานับเราสามารถกด M ดูได้เลยว่าวงอยู่ตรงไหนนะเนี่ย วงแม่ง มาเล่นง่ายตรงนี้นี่แหละ แต่ถ้าเกิดเป็นใน Fortnite ไม่มีสิทธิ์นะ เอ้ยยาของดี Barrett มาแล้วจ้า นี่แหละ แต่จะไม่ดีตรงนี้นี่แหละ ส้นตีนเถอะ โอ้โห ทำไมเกมที่กูได้อะไรดีๆแบบนี้ ทำไมกูต้องมาเจอ ความหรรษาอย่าง แบบนี้ด้วยวะเนี่ย โอ้ เสียดายอะ Barrett นี่เป็นปืนที่ดีมากเลยนะ snipe ที่แรงที่สุดในเกมนะ ถึงจะไม่ใช่ปืนพกที่แรงที่สุดก็เถอะ แต่ถ้าเกิดแม่งไปอยู่คู่กันแม่งนรกมากผมบอกก่อน ยิงช้าก็เถอะ แต่ก็นรกสำหรับคนที่ ค่อนข้างจะเบาบางนะ ไม่มีเกราะหรือแบบมีเกราะก็ตามแต่ก็ยังระวังอยู่ดีอ่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โธ่ย ไม่สงสารกูบ้างเหรอ กูยับมา2เกมแล้วนะ ทั้งที่อัดคลิปนะเนี่ย มึงเกรงใจกูบ้าง เฮ้ย โอ้โห ไม่มีความเกรงใจ หรือว่ามีใครเล่นอะไรแผลงๆว่าจนทำให้เกมแม่งแหลกเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ทำไมของมันดีขนาดนี้เนี่ย เกมนี้ มันเอื้ออำนวยให้ผมทุกอย่างเลย สงสัยด่ามันมาเยอะ <laughs> สงสัยด่าเยอะจัด แต่ยังไม่เจอนะ พกที่แรงที่สุดในเกมเดี๋ยว ก่อนจะเจอก่อนเลยเข้าวงก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเจอวงกระทืบตาย แท่นเหยียบแท่นกระโดด ใช้งานมั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ แต่ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อใช้ แต่เกาะนี่เราจำเป็นมากนะ จำเป็นต้องเก็บไว้นะ ยาที่ไว้ใช้สำหรับเพิ่มเกาะเนี่ย เก็บเอาไว้เยอะกว่ายาจะดีกว่า เพราะว่าเกาะอย่างน้อยมันแตกยากกว่ายานะ นี่ปืนกลเบา นี่ AR กระสุนไรเฟิลผมมันน้อยจังวะ เฮ้ย นี่ไงพกที่แรงที่สุดในเกม เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นะครับ แรงที่สุดในเกมนะ บอกไว้ก่อน นี่ปืนอะไรลูกซอง ให้ลูกซอง เอานี่มา นี่ เฮ้ยเสียดายว่ะมันใช้กระสุน คู่กับ Barrett เอาอันนี้มาแทนแล้วกันลูกซอง มันไอเนี่ยใช้กระสุนชนิดเดียวกันกับ snipe นะใครเจอก็หยิบมานะครับ <laughs> แนะนำ มันอาจจะไม่ได้ดีในต้นเกมนะแต่ท้ายเกมที่เป็นวงแคบๆอะค่อนข้างดีทีมกูตายโหงไปหมดแล้ว กูมัวแต่ช้อปปิ้งอยู่คนเดียว ปกติเล่นเกมลุยนะตอนนี้เล่นเกม safe มั่งเพราะว่ามันไม่โซโล่นะลืมไป แต่ตอนนี้เราเหมือนว่าเราเป็นโซโล่แล้วแหละ The best of the best เดี๋ยวได้เจอกัน แน่ นี่มันมีกล่องกระสุน snipe เยอะไหมนี่แถวนี้ แม่งมีทุกที่เลยนะ เนี่ยกระสุนแม่งมีให้ทุกที่เลยให้เก็บกระสุนแม่งเยอะยิบหายแต่ปืนนี่แม่งอย่าง น้อยไม่รู้จะน้อยยังไง เฮ้ย อันนี้มันตัวกระปุกเพิ่มเกราะ นั่นมัน airdrop เนี่ย airdrop ไม่เคยไปเลยว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูกันเอ้ยก่อนจะไปดู airdrop อะ เป่าหัวกระบาลในไว้นี่ก่อนไปไหนแล้ววะเห็นแวบๆนี่ไม่เชื่อมีใครอยู่ข้างบนหอคอยนั่นไงนั่นไงนั่นไงนิ่งๆดิวะ ขอแค่มึงนิ่งแม่งมี Barrett อยู่บนหอคอย อย่าเสือกหันมาเห็นกูนะขอแค่มึงนิ่ง มึงนิ่งมึงเหม่งแตกเลยหัวโล้นๆอย่างนั้นน่ะน่ายิงยิบหายนิ่งไว้นิ่งไว้ แม่งเอ้ย ไม่โดนได้ไงวะ แม่ง กระสุนเกมนี้ไม่ต้องกลัวย้อยเลยแม่งไม่ย้อย <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวยิงไม่โดนย้อยเย้ยเลยไม่เคยกลัวหรอก กลัวแค่ยิงไม่โดนมันมองไม่เห็นเราเพราะเราอยู่ใต้เขาใต้เนิน แต่ตอนเนี้ยเราอะต้องรีบไปแล้วสัตว์ดังแจ๊บแจ๊บแจ๊บ <laughs> เสียงเหมือนกูเหยียบน้ำอยู่เลย ไม่ตายสิเอาเว้นเสือกอยู่ในวงก่อนกูอยู่อีกมีสิทธิ์โดนส้นตีนตายแถวๆนี้มาก สูงแหละเพราะมันยิงกันอยู่เลย เราไม่เห็นตัวมันนะเราเสียเปรียบมาก เฮ้ยหอคอยนี้ค่าจองเสียดายนะไม่มีแท็บลูกซอง เก็บแม่งหมดอะกระสุนอะไรกูเอาหมดอะตอนเนี้ย ขึ้นตึกใช้ลูกซองดีกว่า โอ้โหวง เอื้ออำนวยให้กูมากเลยเนาะ เห็นแน่เห็นใครไหมจ๊ะ เฮ้ย แม่งเอ้ยไอ้โล้นแม่ง แม่งเอ้ยไม่โดนเลยสักเม็ด ไอ้โล้นนี่มันใส่พระมาจากยี่ห้อไหนวะเนี่ย ฮะ มึงใส่ องค์ไหนมาบอกมาเดี๋ยวนี้นะไอ้โล้น หลวงพี่วัดไหนว่ากันกระสุนดียังเลยฮะ กูอยากเอามาใช้บ้างจริงๆ หรือกูยิงไม่แม่นวะ หลวงพี่มันดีหรือกูยิงไม่โดนเอง ไอ้โล้นนี่มันไม่มีเกาะเลยนี่หว่า หลบ หลบจะรออะไรล่ะ เรียบร้อยโล้นแตก หลวงพี่วัดปู่เข็มเปล่าฮะ กันกระสุนดียังเลย หรือวัดนารายณ์ฮะ ยิงตกล่มแม่งเลยสัตว์ แม่งเอ้ย เสียดายวะ อยู่ที่เท่าไหร่อันดับ4อะ <laughs> ให้ตายเถอะ อย่างน้อยเราก็ได้อยู่ ในอันดับ อันดับ2โอเคก็ยังดีว่าที่2ก็เหมือนที่1อ่ะโอเคครับก็หากชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย